วันนี้เราจะมาขอลูกต่อไปกินเป็นข้าวเย็นนะครับ อันนี้เราได้น็อก พอตัวแม่ให้สลึมสลือก็พอนะครับผม ตอนนี้เราจะมาชำแหละแล้วนะครับ จะเสี่ยงหน่อยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเหลือเยอะหรือเปล่าเพราะว่ามันออกพรรษาแล้วนะครับ นี่นะครับตัวแม่ นี่ครับตัวแม่ที่เขาสลืมสลืออยู่เราจะไปหา ที่เก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับผม ไว้ให้เขาไปสร้างรังเพิ่มอีก อ่ะ โอเค ถาดเราจะเอาไม่หมดนะครับ โอ้โหมันถอดจะหมดแล้ว โอ้โห
พอแล้ว ถอดเบิดล่ะ
โอ้โหเหลือนิดหน่อยเอง โอ้ โอ้ยถอดหมดแล้วล่ะ หมดแล้วโอเคครับ